สวัสดีครับ คุยเฟื่องเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดรสมนึกนนธิจันทร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องอนาคตของเราสักหน่อยหนึ่งเพราะว่า ตามกระแสนะครับการได้ยินได้ฟังได้พบได้เจอแล้วก็พูดคุยกับแหล่งสอบต่างๆเนี่ย คาดว่าไม่ช้ากว่าคือไม่นานกว่าสองเดือนหลังจากนี้ก็คือ นับว่าวันที่ยี่สิบห้ามกรานะครับเป็นวันที่ที่เราพูดเนี่ย ต้องนับไปประมาณยี่สิบห้ากุมภาเนี่ยจะต้องมีการสอบนะครับเพราะฉะนั้นต้นเดือน ประมาณยี่สิบห้ามีนานะครับเพราะฉะนั้นต้นเดือนกุมภาเนี่ย ประมาณวันที่สิบกุมภาเนี่ยอย่างช้า จะต้องมีการประกาศสอบสักอย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอนนะครับ ทีนี้ ก็จะเล่าให้ฟังเรื่องการเตรียมตัวสอบของ คนที่จะสอบครูผู้ช่วยเนี่ยเนื่องจากสถานการณ์มันเร่งรัดนะครับสองเดือนนี่ถ้าคนยังไม่จับหนังสือสักเล่มหรือจับหนังสือครึ่งเล่ม ซึ่งครึ่งเล่มนั้นก็อาจจะแค่ ร้อยหน้าในเมื่อหนังสือทั้งหมดมัน หนึ่งพันห้าร้อย หน้าเนี่ยนะครับมีข้อสอบ สองพัน ข้ออะไรที่ที่เรามีที่เราทำมาอยู่เนี่ยนะครับซึ่งครบหลักสูตรเนี่ย หนังสืออ่าถือว่า หนึ่งพันสองร้อย หน้าตีง่ายๆนะครับ หนึ่งพันสองร้อย หน้า เหลือเวลาอีกหกสิบวันนะครับเพราะนั้นหกสิบวันเนี่ยวันหนึ่งเราจะต้องอ่านหนังสืออย่างน้อยเท่าไหร่ครับประมาณยี่สิบหน้านะครับ ทีนี้ยี่สิบหน้าเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ง่ายๆเลยนะครับถ้าเป็น หนังสือที่ให้ความรู้เนี่ยหรือว่าเป็นหนังสือเรื่องเนื้อหาเฉยๆเนี่ย เราใช้เวลายี่สิบหน้าเนี่ยใช้เวลา อ่าสองชั่วโมงที่จริงอาจจะครึ่งชั่วโมงนะครับแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่า อ่านไปแล้วเนี่ย รับความรู้ได้เท่าไหร่จำได้เท่าไหร่ เข้าใจเท่าไหร่นะครับแล้วก็คิดต่อเนื่องคิดเชื่อมโยงที่เรียกว่ากระบวนการคิดขั้นสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็คือคิดวิเคราะห์คิดสังเคราะห์นี่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นข้อสอบ ข้อสอบหนึ่งข้อเนี่ยถ้ามือใหม่อ่านเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ ห้านาทีนะครับทำข้อสอบหนึ่งข้อเนี่ยเพราะว่าไม่เคยคิดไม่เคยทำมาก่อนยังไม่รู้เฉลยเนี่ยมองไม่ออกว่าทิศทางเฉลยเป็นยังไงโดยเฉพาะมือใหม่ที่ไม่เคยสอบเลย นะครับแต่ถ้าเป็นมือเก่าแล้วเนี่ย ถ้ามีข้อสอบปุ๊บตอบปั๊บแหละแต่ว่าผิดถูกครึ่งต่อครึ่งนะครับก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น ถ้าตีว่า หนังสือทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย หน้า นะครับมีข้อสอบหกร้อยหน้ามีข้อ มีเนื้อหาหกร้อย หน้า ใช้เวลาอ่านประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ตีง่ายๆนะครับ หก สอง สิบสอง นะครับ ยี่สิบ วัน ก็ ยี่สิบ วันเนี่ย อ่านได้รอบเดียวนะครับ แต่ถ้าทีนี้มันเหลือเวลาอีก หกสิบ วันนะครับ หกสิบ วันเนี่ย จริงๆแล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณ สี่สิบห้า เนื่องจากว่าจะต้องไปเตรียมตัวเอกสารการสอบเอาหลักฐานนั่นนี่มาเพื่อประกอบการนำไปใช้ในการสอบนะครับ ก็จะใช้เวลา ถ้าอยู่เป็นครูผู้ช่วยกรณีพิเศษก็จะต้องทำเอกสารให้ผู้บริหารเซ็นประเมินนะครับ แล้วก็เตรียมการสอน เตรียมการอะไรที่จะสอบสอนหรือที่จะสัมภาษณ์เสร็จแล้วก็ต้อง มีคณะกรรมการประเมินงาน อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้า วัน สิบ วัน เพื่อเป็นความพร้อมสำหรับตัวเอง นอกนั้น ค่อยมาอ่านหนังสือ แต่ทีนี้เมื่อมาอ่านหนังสือยิ่งเวลาสั้นเนี่ย ถ้าอ่านในคอมพิวเตอร์ก็จะมึนจะวินวินเวียนนะครับ แต่ถ้าอ่านในกระดาษก็จะอาอาจจะตื้อเหมือนกัน <laughs> ไปคนละทาง แต่ว่า คือมันรับยากคนสมัยใหม่เนี่ยรับความรู้ที่หนักๆทันทีนี่ยาก เพราะนั้นอยากให้วางแผนตัวเองสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรื่องการ กินการนอนการออกกำลังกายพักผ่อนหรือแล้วอ่านหนังสือเนี่ยนะครับ โดยหลัก วันหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ย อ่านหนังสือวันละยี่วันละสี่ชั่วโมงได้ไหม นะครับสี่ชั่วโมงนะครับ สี่ชั่วโมงเนี่ยอาจจะอ่านได้ประมาณร้อยหน้านะครับร้อยหน้านี่มือใหม่นะครับอ่านร้อยหน้าจะเป็นข้อสอบหรือจะเป็นเนื้อหาก็ช่าง อ่านทุกวันวันละร้อยหน้า เช้าเนี่ยอ่านชั่วโมงหนึ่งก็ตีไปว่าอ่านยี่สิบหน้า บ่ายหรือเย็นก่อนนอนหรือตื่นเช้าดึกๆมาอ่านใหม่อีกก่อนที่จะมาอ่านเช้าหกโมงหนึ่งโมงสองโมงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้ได้นะครับอาจจะเป็นสามช่วงช่วงแรก ตื่นเช้ามาตื่นมาตีสี่ตีห้าอาจจะอ่านหนังสือก่อนสักชั่วโมงหนึ่ง ออกกำลังกายดื่มน้ำดื่มกาแฟทำดื่มกาแฟแล้วก็ อาบน้ำแต่งตัวเรียนอ่านหนังสือก่อนที่จะไปทำงานหรือจะทำอะไรอย่างอื่นอีก หนึ่งอ่าหนึ่งชั่วโมง เย็นมานะครับทานข้าวเย็นเสร็จทุ่มสองทุ่ม อ่านไปถึงสี่ทุ่มนอนเนี่ยนะครับ เวลาการเตรียมตัวสี่ทุ่มนอนตื่นเช้าขึ้นมาก็สักตีสี่ครึ่งหรือตีหรือห้าเนี่ยนะครับตื่นมาปุ๊บเปิดไฟอ่านหนังสือก่อนเลยอ้าวยี่สิบหน้าอ่านให้ได้อ่านให้ได้อ่านให้รู้เรื่องนะครับอ่านให้จำให้ได้ให้เข้าใจให้รู้เรื่องแล้วก็ จำเอาไว้ว่าวันเช้านี่อ่านอะไร สายขึ้นมาอ่านอะไรเย็นอ่านอะไรเพื่อที่จะอ่านในเรื่องเดียวกันให้มันรู้และก็เข้าใจนะครับไม่ใช่อ่านไปแล้วจำไม่ได้ไม่รู้เรื่องก็เสียเวลาเปล่านะครับเพราะนั้นแต่ละวันเนี่ยสองเดือนเนี่ย ที่เรียกว่า กลั้นใจนะครับ หรือว่าไม่ใช่อาจจะแบบว่าบังคับตัวเองให้ได้สักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับอ่านหนังสือออกกำลังกายพักผ่อนรับประทานอาหารแล้วก็การพบปะการเล่นไลน์เล่น อย่างอื่นนี่ให้น้อยลงให้เป็นพร้อมๆกันก็ให้เป็นประโยชน์ร่วมกันไปนะครับสองวันอ่าสองเดือนต่อจากนี้ไปเนี่ย ทำพวกนี้ให้ได้ประโยชน์สำหรับส่วนตัวเองก็จะ มาเข้าสู่กระบวนการของเรานะครับอาจจะเรียนพิเศษกับเราตอนเย็น ฟังอ่าเปิดคลิปดูนะครับเรียนรู้ในกลุ่มกลุ่มปิดก็ได้เรียนรู้ออนไลน์ก็ได้นะครับฟังไลฟ์สดบ้างก็ดีอ่านหนังสือของเรา นะครับทบทวนอยู่ในส่วนนี้เนี่ยเอาถือว่าเดือนครึ่งอยู่กับเราอีกครึ่งเดือนไปอยู่กับใครก็ช่างรับรองว่ามีโอกาสสอบได้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าร่วมติวกับเราทุกอย่างพบปะปฏิสัมพันธ์ได้คุยได้อะไรกันด้วยเนี่ยการันตีให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ ฝากบอกน้องๆทุกคนนะครับตอนนี้อย่าชะล่าใจใครที่เข้ามาฟังตรงนี้แล้วเนี่ยเตรียมตัวได้เลยไม่เกินสองเดือนนับจากนี้สอบครูผู้ช่วยแน่นอนถ้าไม่สพฐก็ท้องถิ่นนะครับก็ฝากไว้เป็น ข้อคิดสำหรับทุกคนนะครับดร.สมนึก นนธิจันทร์ก็พบกับท่านเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ คงจะแค่นี้นะครับพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งครับสวัสดีครับ